สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องผักง่ายๆที่มีตามพื้นถิ่น เป็นผักที่เกิดได้ง่าย ตามปกติผักนี้จะสวยงามในฤดูฝน และก็บริเวณที่มีความชุ่มชื้นสูง ผักนี้ก็จะรู้จักกันทั่วๆไป ก็เป็นผักโขมหรือว่าผักโขม แล้วแต่ท้องถิ่นจะเรียก แล้วก็ที่สำคัญผักตัวนี้มีความสามารถในการแพร่กระจายสูง ดูจากปริมาณของเมล็ดที่เขาเป็นเมล็ดเล็กๆ ออกเยอะ แต่ละผู้แต่ละพวงจะมีล้วนแต่มีเมล็ดพร้อมที่จะกระจายพันธุ์ พร้อมที่จะแบบตกลงพื้นดิน แล้วก็กระจายตัวไปได้ทุกที่ จึงเป็นสาเหตุให้เวลาที่ความชื้นเหมาะสม อุณหภูมิเหมาะสม เขาก็สามารถที่จะแพร่กระจายได้ตามพื้นดินทั่วๆไป พื้นดินที่เขาชอบมากๆจะเป็นพื้นดินด้วนซุย แต่หากเป็นพื้นดินที่ไม่ได้ตามทฤษฎีเขาก็สามารถที่จะเกิดได้ เนื่องจากเขาเป็นพืชที่เกิดง่าย และก็กระจายพันธุ์ได้ง่าย พืชตัวนี้ก็สามารถนำมาเป็นอาหารได้ โดยเฉพาะบริเวณส่วนยอดและก็บริเวณใบอ่อน คุณค่าทางอาหารของผักโขมก็จะมีสูงมาก โดยเฉพาะอาหารคุณค่าทางอาหารด้านโปรตีน ในท่านใดที่ชอบรับประทานอาหารประมาณเป็นพวกมังสวิรัติก็จะสามารถนำมาทำอาหารได้ โดยวิธีนำมาทำอาหารก็จะมีหลายแบบแล้วแต่คนชอบ มีเอามาลวกรับประทานกับน้ำพริกได้ เอามาทำแกงอ่อม แกงเลียงได้ เอามาผัดเอามาทอดได้ ซึ่งผักโขม นอกจากให้อาหารเป็นอาหารของมนุษย์ เรายังสามารถนำมาประกอบใช้เป็นอาหารของสัตว์ได้ สัตว์ที่สามารถที่จะมาต้มคลุกกับพวกกลำก็จะเป็นพวกเป็ดห่าน หรือว่าพวกหมูก็จะชอบอาหารตัวนี้มากๆ ชอบกินใบนี้มากๆ ซึ่งใบนี้ก็จะอุดมไปด้วยพวกแคลเซียม แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะตัวคนที่จะรับประทานก็ต้องรู้สุขภาพของตัวเองว่าสุขภาพของตัวเองมีความบกพร่องหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นคนปกติก็สามารถรับประทาน ตัวนี้เป็นผักเป็นอาหารได้ อย่างปลอดภัยโดยล้างให้สะอาดแล้วก็ อาจจะทำให้สุก เพราะว่า พวกผักโขมพวกยอดพวกใบอาหารทุกชนิดแหละ มันก็จะมีกรดต่างๆอยู่ซึ่งสิ่งที่ทำให้กรดนั้นหายไปหรือว่าสารในตัว ยอดและใบเขาก็คือความร้อน ซึ่งผักตัวนี้จะซีเรียสในคนที่เป็น พวกโรคเกาต์ หรือว่าพวกที่แบบกินแคลเซียมเสริมแคลเซียม เพราะว่าสารผักตัวนี้จะมีพวกออกซาเลตอยู่สูงซึ่งตัวออกซาเลต ก็จะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เวลาที่จะทำให้ตัวออกซาเลตลดปริมาณลงก็ทำให้สุกโดยการนึ่ง ต้ม ก็จะได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้ดีเลยควรเลือกวิธีปรุงอาหารแบบคั่วและก็ทอด จะทำให้ปริมาณออกซิเจนออกซาเลตลดลง ก็จะปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าปริมาณออกซาเลตสูงก็จะทำให้พวกเป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์มีอาการของโรครุนแรงขึ้น แล้วก็ผักตัวนี้ก็เป็นผักที่ขึ้นง่ายๆ ในสมัยก่อนก็ใช้เป็นอาหารลวกจิ้มกับน้ำพริกก็จะเป็นอาหารสำหรับ คนทั่วๆไปที่ชอบเมนูแบบนี้หรือว่าถ้าเป็นจะมาฝั่งทอดก็สามารถที่จะทอดผัด กับพวกเนื้อต่างๆได้แล้วแต่วัฒนธรรมหรือว่าท้องถิ่นไหนจะนิยมนำมาประกอบอาหารแบบไหน ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า คนสมัยใหม่หรือว่า น้องๆสมัยใหม่จะรู้หรือเปล่าว่าผักนี้สามารถที่จะรับประทานได้เนื่องจากผักนี้มีความเกิดขึ้นง่าย เกิดง่ายจนตามที่รกร้างว่างเปล่าตามริมทางตามหัวไร่ปลายนามันก็เกิด จนบางทีอาจจะมองว่าเป็นวัชพืช เราก็จะมานำเสนอว่าพืชตัวนี้สามารถรับประทานได้ให้คนรุ่นใหม่ ให้รู้ เผื่อแบบไม่รู้หรือว่าท่านใดรู้แล้วก็สามารถที่จะเสริมได้ว่าผักตัวนี้มีประโยชน์ด้านไหนบ้าง ก็ผักตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นผักโขม ก็ จุดเด่นๆของเขาก็คือ มีความกระจายตัวได้รวดเร็วแล้วก็มีความแข็งแรง เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้รวดเร็วมีความ ทนต่อสภาพแวดล้อมสภาพที่เขาเกิด ถึงแม้ว่าดินแห้งแล้งแค่ไหน ถ้าสมมติว่าเขาได้รับน้ำหรือว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมเขาก็จะสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ เมล็ดของเขาจะเป็นเมล็ดสีดำออกน้ำตาลดำเป็นเมล็ดเล็กๆมีปริมาณเยอะแยะมากมายถึงเป็นสาเหตุที่เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อคน สามารถนำมารับประทานได้ แต่ข้อแนะนำขอให้ทำให้สุก และก็ให้ระวังเวลาที่เราจะรับประทานว่าเรามีโรคประจำตัวหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ